สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ผมก็จะนำเสนออีกเช่นเคยนะครับสำหรับบอร์ดไดโมดูล Bridge สำหรับคลาส D Bridge D 8000นะครับผม รุ่นนี้ให้กำลังวัตต์สูงสุดได้ถึง 8,500 วัตต์ RMS นะครับผม โอ้โห ถือว่าสูงสุดนะฮะ รองรับไฟนะฮะ 130 VDC นะครับ กระแสตรงนะครับผม ให้กำลังวัตต์สูงสุดนะฮะ เราต้องหาไฟนะฮะ ให้คลาส D รุ่น Bridge รุ่นนี้ให้กินถึง 130 นะครับผม 130 แล้วก็กำลังของหม้อแปลงหรือ switching ต้องแรงๆครับผมนะถึงที่จะได้วัตต์สูงถึง100ถึง 8,500 นะครับผม มีตัวป้องกันสายช็อตนะ Bridge ตัวนี้นะฮะต้องมีป้องกันสายช็อตเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ bias ในตัวนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่แรงครับแรงครับผมท่านผู้ชมครับผมคลาส D Bridge รุ่นนี้นะครับ ลงที่ 2 โอห์มนะครับผม ที่ว่าได้ 8,500 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับ ไฟ 130 VDC นะครับผม เหมาะสำหรับดอกลำโพง 18 นิ้ว 21 นิ้วนะครับผม ไว้4ไว้5นะฮะ ได้ 4 ดอกนะครับผมส่วนกำลังวัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับผม 1 ดอกนะฮะ ใช้มิเตอร์วัดได้ 8 โอห์ม ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 2,500 วัตต์ RMS นะครับผม ส่วน 4 ดอก 2 ดอกครับ 4 โอห์มครับผม ใช้มิเตอร์วัดด้วยนะครับ ได้ 4 โอห์มนะครับผม ให้กำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่ 4,500 วัตต์ RMS นะครับผมสำหรับ Bridge D 8000 ครับผม D 8000 นี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้ MOSFET ด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับ 8 ตัวครับขนานกันอยู่นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะนำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับโมดูล Class D Full Bridge D 8000 ครับผม ตัวแรงๆครับผมสำหรับ Class D Full Bridge 8000 ครับผม สเปคนี้นะครับรองรับไฟได้ถึง 130 VDC นะครับผมนะฮะ Full Bridge รุ่น D 8000 ครับผม ส่วนกำลังวัตต์นะครับท่านผู้ชมที่ได้นะไต่ถามหรือสอบถามมามากมายนะครับผมให้กำลังวัตต์นะตั้งแต่ 8 โอห์ม 4 โอห์ม แล้วก็ 2 โอห์มครับผม ส่วนกำลังวัตต์ 8 โอห์มนะครับคือ 1 ดอกนะใช้มิเตอร์วัดด้วยนะครับผมให้กำลังวัตต์ถึง 2,550 วัตต์ครับผมที่ 8 โอห์มครับผมนะอย่าลืมใช้มิเตอร์วัดด้วยนะครับว่าดอกลำโพงเรา 8 โอห์มหรือเปล่านะครับผมส่วนกำลังวัตต์ที่ 4 โอห์มนะ 4 โอห์มคือ 2 ดอกนะครับผมให้กำลังวัตต์ได้ถึง 4,600 วัตต์ครับผมที่ 4 โอห์มครับผมใช้มิเตอร์วัดด้วยนะครับเพราะปัจจุบันดอกลำโพงมี 6 โอห์มก็มีครับผมสำหรับ 2 โอห์มนะ 4 ดอกครับผมให้กำลังวัตต์ได้ถึง 8,500 วัตต์ครับผมสูงสุดเลยนะครับผมจุดพีคนะครับผมอย่าลืมใช้มิเตอร์วัดด้วยนะครับ 2 โอห์มครับผมเหมาะสำหรับนะสเปค Class D Full Bridge D 8000 นะครับเหมาะสำหรับนะ18 นิ้ว 21 นิ้วนะไว้4ไว้5และไว้6นะครับผมไว้6น่าจะ 2 ดอกก็พอนะครับไว้6นะครับผม6 นิ้วไว้6 นิ้วนะฮะเพื่อให้มันอิ่มๆจุกๆนะฮะส่วนผู้ที่สนใจนะครับผมสำหรับ Class D Full Bridge D 8000 ครับผมเบอร์ติดต่อนะครับ 0934137465 นะครับผม ไต่ถามวิธีประกอบไต่ถามอุปกรณ์ หรือต้องการ นะ คลาสดี Full Bridge D 8000เอาไปประกอบก็ติดต่อกับผมได้นะครับ หรือคลาสดี 5,000 Pro นี่ก็ สามารถติดต่อผมได้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วน โมดูลครับผมส่วน แอมป์ที่ประกอบนะฮะต้องโอนอย่างเดียวครับผม คลิปนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องสายทานซาว Channel ครับผม ขอให้รวยรวยทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณครับ